สนับสนุนโดย 90 ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง 100% อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
สวัสดีครับแฟ้มบุญมาครับผมศิลปินสังกัดบ้านครูเทียมคร
พูดัถึง
บล่าสุดเลยนะครับผมก็มีโครงการนะครับอปพรที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับของผู้ว่าพิพัฒน์นะครับผมก็มีโปรเจกต์ที่จะให้แฟ้มร้องเพลงอปพรรอรักนะครับก็เพลงนี้ผู้ว่า อุตรดิตถ์เป็นคนแต่งเลยนะครับผู้ว่าพิพัฒน์นะครับผมก็ได้โปรเจกต์มาให้แฟ้มร้องนะครับเพลงนี้แฟ้มก็ขอมอบให้กับพี่ๆอปพรแล้วก็จิตอาสาทุกท่านเลยนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ครั้งแรกที่เขาเลือกเรามาร้องเพลงนี้
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเพลงอปพรเนี่ยมีเยอะมากๆแต่เหมือนไม่ได้รับการโปรโมททุกครั้งที่ไปงานหรือว่าไปคอนเสิร์ตอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับแบบว่าจะมีกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นพี่ๆอปพรซึ่งทำหน้าที่กันแบบว่า ตั้งใจมากๆเลยก็อยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ให้กับพวกพี่ๆอปพรทุกท่านครับผม
กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอนนี้ก็เรื่อยๆนะครับผมก็มีคนชอบนะครับพี่ๆอปพรที่ได้ฟังนะครับอาสาสมัครแต่ละจังหวัดก็ส่งไลน์ส่งเฟซมาบอกขอบคุณมากๆเลยชอบเพลงนี้แฟนคลับก็ชอบครับ
มีไปปรึกษาพี่ภูผาบ้างไหมจะได้อินเวลาร้องเพลง
<laughs> หลายๆคนก็บอกว่าเพลงนี้เหมาะกับพี่ภูผา
เออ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 
<laughs> ก็ไม่ได้ปรึกษาครับผมแต่ก็เห็นพี่ภูผาทำก็ชื่นชมเหมือนกันครับครับสำหรับเพลงอปพรรอรักนะครับผมเพลงใหม่ของแฟ้มนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดแฟ้มก็ขอฝากนะครับพี่ๆน้องๆนะครับผมสนับสนุนด้วยนะครับเรียกว่าถ้าได้ฟังเพลงนี้ก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆอปพรนะครับที่เป็นจิตอาสาแล้วก็จิตอาสาทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะครับอปพรรอรักครับ